หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา และทำบุญศีลห้าประจำวันเกิด โดยเขียนชื่อ นามสกุล และวันเดือนปีเกิด ลงในสีผ้า สีละ 50 บาท เพื่อที่จะนำไปแขวนไว้ที่ราวด้านหลังองค์ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งจะส่งผลให้ผู้ที่ทำบุญเกิดปัญญาทั้งชาตินี้และชาติหน้าเจริญรุ่งเรือง จะมีทั้งลาภยศสรรเสริญ จะคลี่คลายปัญหา ขจัดอุปสรรคต่างๆ ให้ดีขึ้น ร่วมทำบุญได้ที่เจ้าหน้าที่ของวัดตามจุดต่างๆ ครับ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล เพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้ว เพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ นามสกุลนี้ มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ 50 พวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้ว ก็จุดธูปสามดอก แล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย แล้วก็กล่าวว่า สาธุ สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัว และขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้ว ก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
เชิญร่วมทำบุญปิดทองคำเปลว องค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าวัด ท่านจะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นผู้ที่มีชีวิตที่ราบรื่น ร่ำรวยเงินทอง และผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยงาม โดยเป็นเจ้าภาพกองบุญกองละ 500 บาท ทำบุญสองกองขึ้นไป ได้ผ้ายันต์หนึ่งผืน หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา และทำบุญศีลห้าประจำวันเกิด โดยเขียนชื่อ